สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝันนะครับ นี่ก็ได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับรถน้องฟ้านะครับ ผมอีเขียวนะครับ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนสีแล้วหายเป็นไอ้เขียวแล้ว
เปลี่ยน ลูกปั๊มใหม่นะครับผม จัดของแต่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนนี้นี่จอดอาพาธ
อ๋อเดี๋ยวต่อ
อาพาธอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับ อ่ะ แล้วเราจะมาลองดูนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ติดนะครับ ต้องฉุด <laughs> เห็นว่าหัวฉีดกับลูกปั๊มมีปัญหานะครับ แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ ส่วนหัวฉีดก็กำลังจะมานะครับ
ทีเนี้ยตอนพยายามจะลอยโอ้ยหัวเราะ
อ่ะเดี๋ยวเจ้าของหากุญแจแล้วนะ ว่ายังไงครับช่างช่างใหญ่ รถรถสตาร์ทติดหรือ หรือแต่งจนสตาร์ทไม่ติดวะ <laughs> อ่ะนนมาแล้วนะแต๊ดใส่แมสหน่อย มาแล้วมาแล้วเอาสรุยสรุยไอ้แม่ไอ้จีรับเนื้อ
ฮะ
จีรับเนื้อ
ไปนะดูเฟซแล้วเออ
แอร์บอเออเลยไม่เสร็จนะ มาแล้วนะผม เอาไปเลยนะพอน้องจรวดนะ
หน้ากูนะ
เดี๋ยวข้างหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวฉีดนะครับผม ถ้าไม่ถ้าเราไม่ผิดนะ สั่งของเยอะนะครับ เยอะจนไม่รู้ว่าอันไหนจะมาก่อน <laughs> อะไรน้องพ่อน้องจรวดมามาจากไหนครับ
ถัง นะ มาจากตัวเนี่ย ออนดีเซล
ออมออมดีเซลโอ้ออมดีเซลคือถูกต้องแล้วครับผมอ่ะพอน้องจรวดแกะดูนะ ไหนตะปิแกะนะ แทนแทน แทมแทมแทมแทนแทนแทม <laughs> โอ้ทำไมดูแกะยากจังต่อ ชวบอ่า
มาแน่ง
แค่นี้แหละครับผมพัน
วางอย่างง่ายนะ
พันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบบาท
มูนเลือกเยอะ
ลองบินครับ
ออนจะโทยมาบิน
หัวฉีดเจ้าพลัง
ลองบินครับ
บินเขาฮะ
มานะ
งูงูงูนี่
แล้วบินมา
อ่านอ่านดูดู บินค่าไฟ
ลองบินครับบิน
อ๋อบินค่าไฟ
ใช่ครับ มาจะมากัดอะไรกันดิอู้
นี่นะบินค่าไฟนะ
อู้ไอ้ไฟ อากาศมันเลี้ย
พันสี่ร้อย อ่าค่าส่งสิบบาท แต่ดูน้องฟ้า
น้องฟ้าน้องฟ้าเรียนน้องฟ้าอะไร
ถอดนะผม เอานะ
ดูขนาดยังไม่สตาร์ทนะครับ เป็นไงเป็นไง
น้ำมันรอจ่ายเต็มระบบครับ
อ่า ตัวนี้นี่ขับรถมา แปดปีประมาณแปดปีเนาะยังไม่เคยผมยังไม่เคยถอดนะ แต่น้องเขาเล่นปีเดียวนะก็เจอหมดแล้ว <laughs> ไม่ลองไม่รู้ครับเพราะว่าไม่ลองไม่รู้ โอ้โห น้ำมันนะครับ
น้ำมันระยะเลยนะ
ตัวนี้นี่หัวฉีดนี่ มีปัญหาอ่าตั้งแต่ซื้อมานะครับผม
ว่าตรงแล้วตรงนี้ในการหน้านอนนะ
มัน มันฉีดไม่สะอาดนะครับมันจะหยดตาม
ไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์มันคิดถึงเมียว่ามันในการอย่างนี้
เนี่ยนะครับ มันฉีดไม่ไม่สะอาด
แต่ตัวนี้รักไว้คือรัก
อยู่คนเดียวมันเหงาแต่ละมี
อะไรนั่นน้ำมันใส่น้ำมันบ่ อ้าวทำไมถึงใส่ขวดล่ะ
ฮะครับไปอ่ะ
ทำไมถึงใส่ขวดล่ะ
อายุเพื่อ เพื่อตาย
ยกขึ้นยกขึ้นก็ได้มั้ง
ไหม
เดี๋ยวถอดก่อนนะครับผม
อยู่เป็นมาก่อน
นี่ก็แยกงานกันนะครับผมพอน้องจรวดก็
ไม่เป็นนะครับ
<laughs> ถอดลูกปั๊มออกนะครับส่วนน้องฟ้าก็เปลี่ยนหัวฉีดนะครับผมไปทำอะไรไม่รู้นะมีมีอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาไหนหรอวะ
ไปใจมาเลยมีวะ
มา
จะลำไปดันเด้อ
มา
น่าละเหรอ
แข็ง
ต้องใช้ระบบกันแตะนะครับผม
ได้
เออน่ะตัดตาเราอย่างนั้นไปฮะ
ออกไม่น่าพ่อน้องจรวด เอานะครับผม เดี๋ยวลองดูหัวฉีดก่อนนะ
ฟังไว้ แกะหน้านาบัว
โอเคนานาวะ
แกะหน้าวัว
เน่า
ก็ไม่รู้นะ
เอาเอาใส่ใส่ลูกปั๊มก่อนนะ
เที่ยวเลยใช่ไหม
อืม
เน่ามากแผ่นนี้ ก็เป็นพวกเด็กเองนะ
ไอพวงเล็กอยู่นู่นบนรถ เอานะ
บ้าน
ไปเรื่อยๆ
กะว่าติดเครื่องไปนี่ติดเลยไหม
ไม่รู้หรอก
ถ้าไม่ติดนี่สงสัยจะได้ไปหารอนานกันช่างนะ ได้ไปหาลูกพี่ใหญ่
นั่นเป็นเกี้ยวนะ
อืม
เกี่ยวไม่ได้ก็ปุ๊บอย่างเดียวครับ
แชวบ
ไปนะไป
หมอสำเร็จ
อืมอืม
แฟนขึ้นมา เออ จะกินช้อนตักกินน้อยๆเด้อ
แล้วก็
เอาละผมเล็งก่อนนะ <laughs> อันนี้เงินที่เอาไปซื้อนี่เป็นเงินตัวไหนนี่เงินสเน็กแล้วเงินตัวไหน
มันสุด
<laughs>
มันมีโอ้
ตอนนี้ก็ขายมอเตอร์ไซค์ทิ้งไปที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อเอาเงินมาแต่งรถนะฮะ <laughs> แต่งรถไถ
เรื่องละ รถ ไถ
สนิทขายทิ้งไปที่เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ทางไหนเนาะ
เอาเอาไปขโมยไปแล้ว ถ้าจะได้เอาวันคืนเลยโอเคไหม
เอามาอาบน้ำ ไปไป เราให้ไปตักให้แต่แป้งไปตัวเองไปอาบน้ำไป
ไม่ให้คืนแล้วจะเอาไว้วันคืนแล้ว
โอ้โหนี่นะ
อะไรไปเอาเอา
<laughs> เข้าไหม
ไม่ได้นะ
ไว้นี่ละเอ้ย
เอ้ย
ใช่ก็ในผู้ ไอ้ เอ้ย แล้วใช้ผู้ช่วย
เป่าตัวช่วยนะครับเป่าโมเบส
โอ้ยคนมันเยอะ
ตอนนี้นี่มีตัวช่วยแล้วนะครับ ไปใช้นะครับ เห็นบอกว่ามองมอง ล็อกไม่เห็นนะครับ
แต่แล้ว เอานะ โอ้ ชกแม่นเลยต่อไปเนี่ย
<laughs> กองเชียร์เยอะนะครับกองเชียร์เพราะน้องจรวดนะครับผม
เราต้องใช้สมาธิในการใส่นะฮะ
เนาะ เข้าแล้วนะ เดี๋ยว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 เอามาเทียบกับ ตัวเดิมให้เขาดูหน่อยนะ ว่าของแต่งกับของเดิมมันขนาดมันนะ
เริ่มส่งมั้ย
โอ้โอเคโอเคโอเค นี่นะครับผมของของแต่งก็จะใหญ่กว่าหน่อยๆนะครับผม เนี่ยของเดิมนะครับ โอเคนะ
ไปเลยนะ
เอาเอาเลยนะ
ได้ก็ไปกันนะ
<laughs>
โอ้
โอ้ยเอาน้ำมันไหมน้ำมันไหม
ยสอง อ๋อยังยาวเหรอละวันทอนมาเหรอ
เต็ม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 
อาจจะใช้เทคนิคในการใส่เดี๋ยวมันไม่ทันล็อก
อ่ะ ไม่ได้มันเป็นคนล็อก นี่ ชิว
น่าจะไม่เข้า
ๆไม่เข้าเหรอ
กดไม่ลงนะ
เข้าไหมนะ
แม่พี่ตาไปไหนเนี่ยลูก เห็นไหมยัง
ใส่หัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
<laughs> ติดไหมนะ
ไม่รู้นะ
เอานะ ลูกปั๊ม ใส่เรียบร้อยนะครับ
เออ ว่าจะลองอันนี้ดูก่อนได้เลย
เฮ้ยไม่ต้องลองใส่ไปเลย ติดแน่นอน
ลองเล่นดูก่อนว่ามันติดป่ะวันนั้นมันไม่เช็คยังไง
ตรงนี้มืดนะครับ เดี๋ยวรอช่างใส่ท่อส่งน้ำมันก่อนนะครับ เอาแบตก็จะหมดอีกนะ ตายแล้วแบบนี้ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับผมฮอตไหมฮอตไหมฮอตไหม
นิดนึง
ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อน อ๋อครั้งเดียวติดนะครับ อ๋อ อ๋อเปลี่ยนหัวฉีดไปปกติเลยนะครับผม เออเดี๋ยวเร่งเอาไว้ก่อนนิดนึง ไปมาดู นี่นะผม น่ะ เดี๋ยวเร่งไว้ก่อนนะครับ ผ่อนได้หรือเปล่าเดี๋ยวผ่อนดูนะครับ
ทุกคนตกแรงมากเลยนะคะ
โอ้ปกติเลยนะครับผม จากที่เดินไม่ค่อยเสมอนะครับพอเปลี่ยนลูกปั๊มหัวฉีดไปนี่เสมอเลยนะครับผม เดี๋ยวแรงไว้นะ นี่นะครับ แต่เสียงเครื่องนี่จะเคกๆหน่อยๆนะครับ เคกวาตกรนะครับ โอ้ ปกตินี่เดินแบบปุ๊บปะปุ๊บปะแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม หัวฉีดเดิมนะครับหัวฉีดเจ้าพลังตัวเดิมนะครับ แล้วก็ลูกปั๊มของ เอ็น แอล อาร์ นะครับ โอ้ฝนตกพอดีนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ